สวัสดีครับ พบกับผมแจ็ค Money Better นะครับ วันนี้เราจะมาทำการวิเคราะห์แนวโน้มหุ้นวันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ มาเริ่มต้นกันที่เซ็ตก่อนนะ ตอนนี้เซ็ตเป็นแนวโน้ม sideway นะครับ sideway มีโอกาสเด้งขึ้นไปทดสอบที่ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ นะครับ ก็ พอเลื่อนเข้ามาอยู่ตรงนี้ก็อยู่ในกรอบนี้ละนะอ่ะก็ เป็นเป็นอะไรที่ดีนะครับ เป็นอะไรที่ดีนะ แนวรับนะ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบห้า หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบหก นะครับ กราฟก็จะ เคลื่อนอยู่ในกรอบนี้แหละนะ ตรงนี้นะ แต่ว่าถ้าหลุด ส่วนไหนไปนะครับ ถ้าทะลุขึ้นมาก็จะขึ้นมาเทรดข้างบนกรอบบนนะครับ แต่ว่าถ้าหลุดลงไปเราก็จะ เนี่ยเทรดกรอบล่างตามลำดับนะครับ นี่คือข้อดีของการตีแนวรับแนวต้านไว้นะ โอเค ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะครับ มีโอกาสขึ้นไปนะ มีโอกาสขึ้นไป คราวนี้เรามาดูหุ้นรายตัวกันนะครับ มาเริ่มต้นกันที่เดลต้านะ อ่ะ เดลต้า เป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับ เมื่อวานเนี่ย เปลี่ยนแท่งราคาละ แท่งราคาจากสีแดงเป็นสีเขียว วันนี้นะครับ ถ้าจะขึ้นต่อนะ ต้องเป็นสองเขียวถูกไหม ต้องเป็นสองเขียวนะ โดยมีแนวต้านตรงนี้นะ ผมให้แนวต้านเดิมไว้ ไฮเดิมนะ ไฮเดิมอยู่ตรงนี้ แนวรับ ต้องเป็นตรงนี้ละ อ่ะ โอเค สำหรับตัวเดลต้านะ ถ้าจะไปต่อต้อง หนึ่งร้อยสามบาท อืม หนึ่งร้อยสามบาทนะ ถ้าจะไปต่อนะ ต้อง ต้องได้เห็นนะครับ แนวรับอยู่ที่ เก้าสิบเจ็ดบาทห้าสิบสตางค์นะ ถ้าผ่านไปได้ปุ๊บเนี่ย แนวต้านถัดไปก็คือไฮเดิมมันคือ หนึ่งร้อยสิบสี่บาทห้าสิบสตางค์สำหรับตัวเดลต้า ตัวถัดมา SCB อ่า SCB ฟอร์มตัวแบบเนี้ย อ่ะ เห็นไหม เป็น ยกโลนะ ยกโล ยกไฮละ ก็จะ ขึ้นนะครับ ก็จะขึ้นนะ แต่ว่าถามว่าซื้อตอนนี้ทันไหม มันชนแนวต้านพอดี อาจจะต้องรอเขาเขาย่อลงมา แล้วค่อยไปอีกรอบหนึ่งนะครับ สำหรับคนที่ไม่มีหุ้นนะ สำหรับคนที่ไม่มีหุ้นไม่ ไม่ไล่นะครับ รอเขาย่อ นะ รอที่สิบ หนึ่งร้อยห้าบาทห้าสิบสตางค์นะ ส่วนคนที่มีหุ้นแล้วนะ คนที่มีหุ้นแล้วเนี่ยก็ถือต่อไปนะครับ เฝ้าดูดีๆ บริเวณ หนึ่งร้อยแปดบาทห้าสิบสตางค์เนี่ย เพราะว่ามันเป็นแนวต้านตรงนี้ เห็นไหม มีแนวต้านตรงนี้ ถ้าผ่านได้นะ ก็มีโอกาสขึ้นไปทดสอบที่ หนึ่งร้อยสิบสามบาทนะครับ หนึ่งร้อยสิบสามบาทนะ โอเค ถัดมา PTTEP นะ PTTEP ตอนนี้ก็ ขึ้นมาชนแนวต้านสำคัญนะ แนวต้านสำคัญคือบริเวณ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด บาทนะ แนวต้านสำคัญ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด บาทเนี่ยชนละ ไม่ผ่านนะ ยังไม่ผ่าน เออ ถ้ายังไม่ผ่านแบบนี้เนี่ยก็เฝ้าระวังนะเนี่ยมันชนหลายครั้งละ สำหรับตัว PTTEP นะ ดูกราฟเนี่ยอ๋อแต่ว่าเออเมื่อวานนี้แท่งใหญ่ใช่ไหม นะ แท่งใหญ่ใช่ก็อาจจะมีแรงดันขึ้นไปอีกนะ แต่ว่าต้องเฝ้าระวังนะ เพราะว่าเขาชนมาหลายครั้งแล้วนะครับ ชนมาหลายครั้งแล้วเนาะ คนที่มีหุ้นนะ คนที่มีหุ้นก็วาง stop loss ไว้ที่หนึ่งร้อย สี่สิบเจ็ดนะ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด วางไว้หน่อย นะครับ แล้วก็ แนวต้านของเขาอยู่ที่ หนึ่งร้อย ห้าสิบหกบาทห้าสิบสตางค์ อืม ตรงนี้หนึ่งร้อยห้าสิบหกบาทห้าสิบสตางค์นะ แนวรับหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ระวังหน่อยนะ อืม ตัวนี้ระวังนะครับ ชนหนึ่งสองสามสี่รอบ สี่รอบแล้ว ถ้าไม่ผ่านอาจจะมีลงนะ อาจจะมีลง นะครับ เพราะว่าโครงสร้างระยะสั้นเนี่ยยังไม่ได้เปลี่ยนแนวโน้มนะ ยังไม่ได้มีการเปลี่ยนแนวโน้มเหมือน SCB นะครับ โอเค ถัดไป KBank เหมือนกัน เหมือนกับไอ้ตัว เมื่อกี้เลย เหมือนกับทาง PTTEP เลยนะครับ KBank ก็ <coughs> เป็น sideway down นะ ตรงนี้อยู่ในกรอบ แค่นี้ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเป็นไปได้นะ ก็ไม่ต้องไปเทรดมันนะสำหรับตัว KBank ถ้าเป็นไปได้นะ ถ้าจะเทรดก็รอแถวข้างล่างเลย หนึ่งร้อยยี่สิบหก นะครับ อืม อยู่ข้างบนไม่สนใจนะ อืม นะ แนวต้าน หนึ่งร้อยสามสิบห้า บาทห้าสิบสตางค์ แนวรับ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า หนึ่งร้อยยี่สิบหก นะ รับให้ดีก็ หนึ่งร้อยยี่สิบหก ดีกว่านะ ตัวถัดมา IVL IVL เหมือนกันนะ IVL แนวโน้มขาลงเด้งขึ้นมาละ เด้งขึ้นมาละ อันนี้คือโซนแนวต้าน ที่ค่อนข้างแข็ง แนวต้านที่ค่อนข้างแข็งแรงนะ โซนที่ไฮไลท์เป็นสีไว้นะ อืม คนที่มีกำไรแล้วนะ มีกำไรแล้วก็วาง stop loss ไว้ด้วยนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบสาม อืมหนึ่งร้อยสามสิบสามเนี่ยวาง stop loss ไว้ด้วย นะ แล้วก็แนวต้านหนึ่งร้อยสามสิบห้าหนึ่งร้อยสามสิบหกนะ สำหรับตัว IVL เฮ้ย พูดผิด <laughs> พูดผิดสามสิบสามบาทคือแนวรับนะเออ แล้วก็สามสิบห้าสามสิบหกเนี่ยคือแนวต้านนะเออไปดูราคา KBank ไว้ ตาไปแบบเฮ้ยอ่ะเหลียวมองก็เลยติดหนึ่งร้อยมาฮะไม่ถึงไม่ถึงนะ IVL นี่ถ้าถึงหนึ่งร้อยนี่โอ้ย นะ เออ ระวังดีๆหน่อย ตัวนี้คือคือเพราะว่าเขาเป็นแนวโน้มขาลงอ่ะเราต้องจับตาดูตลอดนะครับอืม เพราะว่ามันจะลงตอนไหนก็ได้เนี่ย มันขึ้นมาดีก็ปุ๊บ ลงปุ๊บลงได้นะ อ่ะ ตัวถัดมา กราฟนะอ่ะ ตัวนี้ เป็นแนวโน้มขาลงนะเป็นแนวโน้มขาลงแนวรับอยู่ที่สี่สิบห้าบาท แนวต้านอ่ะผมให้เพิ่มอีกแนวหนึ่งแล้วกันอันนั้นมันไกลไป แนวต้านคือตรงนี้ใกล้ๆเนี่ย อืม แนวต้าน สี่สิบเจ็ดบาทห้าสิบสตางค์นะสี่สิบเจ็ดบาทห้าสิบสตางค์แนวรับสี่สิบห้าบาท อืม นะ ถ้าใครจะลุ้น bet bet ได้นะ ใครใครจะลุ้น bet bet ได้เพราะว่ามันเป็น แนวรับสำคัญตรงเนี้ยแถวสี่สิบห้าเนี่ย นะครับระวาง stop loss ไว้ที่สี่สิบสาม หวังที่จะไปขายนู่นเลยนะ ห้าสิบเจ็ดอ่ะ ก็ลองดูถ้าถ้า จะเทรดแบบขา bet นะ นี่ครับ แนวรับสำคัญ เนาะ โอเค ถัดมา CPALL เป็นแนวโน้มอะไร sideway ออกข้างชัดเจนใช่ไหม sideway ออกข้างชัดเจนนะครับ ใครที่มีหุ้นก็วาง stop loss ไว้ที่หกสิบสองบาทนะ แนวต้านหกสิบเจ็ด แนวต้านหกสิบเจ็ดนะตอนนี้ เอานี้ออก เกะกะนะ แนวต้านหกสิบเจ็ดนะ หวังไปนู่นเลยนะครับ อืมแล้วก็ถ้ามันขึ้นไปหกสิบห้า หกสิบหกก็เลื่อน stop loss ขึ้นไป ตอนนี้มันหกสิบสี่ใช่ไหมถ้ามันขึ้นไปหกสิบห้า stop loss ก็ เคลื่อนเป็นหกสิบสาม เคยขึ้นไปสูงสุดหกสิบหกก็ stop loss หกสิบสี่อะไรเงี้ยนะครับค่อยๆเลื่อนขึ้นไปตามลำดับนะ เออตอนนี้ ใครที่มีหุ้นก็นั่นแหละ ถือไปนะครับ หลุดหกสิบสองออกก่อนนะ ถัดมา AOT เป็นแนวโน้ม sideway ออกข้างเหมือนกัน อืม sideway ออกข้างเหมือนกันนะ คนที่มี หุ้นวาง stop loss ไว้ที่ เจ็ดสิบบาท เจ็ดสิบห้าสตางค์ เจ็ดสิบบาท เจ็ดสิบห้าสตางค์นะ แล้วก็แนวต้านที่จะเอาไปขายคือ เจ็ดสิบห้าบาท ยี่สิบห้าสตางค์ เจ็ดสิบหกบาท ยี่สิบห้าสตางค์ข้างบนนะ ข้างบน หรือถ้าแบบ เอาละเอียดหน่อยก็ตรงนี้ เจ็ดสิบสี่บาท ยี่สิบห้าสตางค์ นะเพราะว่ามันเป็น sideway มันเป็น sideway มันจะแบบ แนวต้านเยอะนะ แนวต้านเยอะ ตรงนี้ก็ได้นะ แต่ว่าถ้า ใคร ไม่อยากเทรด sideway ก็ผ่านไปนะ ไอ้หุ้นตัวนี้นะครับ อ่ะ ตัวถัดมา BBL อ่ะ BBL นี่สวยกว่า ทั้งตัว KBank แล้วก็ตัว SCB นะ เนี่ยเขายังเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับ คนที่มีหุ้นก็ถือไปนะครับ วาง stop loss ไว้ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ บาท ตอนนี้เข้าสู่โซนแนวต้านสำคัญแล้วนะ แนวต้านสำคัญคือ หนึ่งร้อยหกสิบสาม หนึ่งร้อยหกสิบสี่ เนี่ย แนวต้านสำคัญนะ ถ้าผ่านได้นี่เลยนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง สำหรับตัว BBL ตัวถัดมา PTT PTT ก็เป็น sideway เนาะ sideway อยู่ในกรอบแบบนี้ แบบนี้ เห็นไหมครับ คือหุ้นพวกนี้คือเทรดไปก็ ไม่ไปไหนมาไหนอะ เนาะไม่ไปไหนมาไหน นะ แต่ว่าจังหวะลงนี่คือแบบ อือหือเลยนะ เนี่ย จังหวะลงนี่แบบไม่ให้ตั้งตัว นะครับ มันก็จะแอบลงอ่ะ <laughs> อะไรเงี้ยนะ ถ้ามันเป็นขาลงเห็นไหม ทำโลใหม่ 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 นะครับ อ่ะ สำหรับคนที่ไม่มีหุ้นนะ ตัวนี้ไม่ต้องเข้าไปนะ สำหรับคนที่มีหุ้นแล้วนะ วาง stop loss ไว้ด้วยนะครับ สามสิบบาท เจ็ดสิบห้า สตางค์ แนวต้านก็นี่แหละ สามสิบสอง ตรงนี้ด้วย มีตรงนี้ด้วย สามสิบสองบาทห้าสิบสตางค์เนี่ย อืม โซนเนี้ยแนวต้านนะครับ สามสิบสอง สามสิบสองบาทห้าสิบสตางค์ ก็ระมัดระวังนะครับ ถ้าเขายังไม่เปลี่ยนโครงสร้างนะ อันนี้โครงสร้างมันยังเป็นแบบไซด์เวย์ออกข้างอยู่ใช่ไหม นะครับ ถ้ายังไม่เปลี่ยนแบบนี้เห็นไหม พยายามเคลื่อนขึ้นเนี่ย มันก็ยังเทรดอยู่ในกรอบไซด์เวย์นั่นแหละนะครับ ก็รอลุ้นนะ สามสิบสอง สามสิบสองบาทห้าสิบสตางค์ไปได้ไหม โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนักลงทุนนะครับ เอาไปใช้ประกอบการตัดสินใจในการลงทุนนะครับ วันนี้คงประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ